สุดยอดตะกรุดสามกษัตริย์หลวงปู่ศุขลงไปทำในน้ำถวายเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร ในบรรดาตะกรุดที่จำหน่ายจ่ายแจกแก่คนทั่วไปคงไม่มีตะกรุดใดเหนือกว่าตะกรุดมหาโสฬสมงคลหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแต่ถ้าเป็นตะกรุดที่ทำเฉพาะบุคคลคงไม่มีตะกรุดใดเหนือกว่าตะกรุดสามกษัตริย์ที่หลวงปู่ศุขทำถวายเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรจึงขอนำบทความที่มีคนบันทึกไว้ซึ่งแอดมินเห็นว่าเขียนได้ดีมากจึงขอนำมาลงโดยไม่ตัดทอนหรือดัดแปลงใดๆ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าในครั้งหนึ่งกรมหลวงชุมพรได้เสด็จไปเยี่ยมหลวงปู่ศุขที่วัดปากคลองมะขามเฒ่ามีจางวางถึกตามเสด็จไปด้วยพร้อมกับทหารเรืออีกหลายนายและวันนั้นหลวงปู่ศุขได้ทำพิธีลงตะกรุดสามกษัตริย์ให้เสด็จเตี่ยในกรมซึ่งขณะนั้นเป็นเวลา สิบสองนาฬิกาพอดีหลวงปู่ได้กล่าวกับเสด็จในกรมว่าวิชาอาคมต่างๆอาตมภาพได้ประสิทธิ์ประสาทให้พระองค์ไว้มากแล้วแต่ยังขาดของสำคัญอีกสิ่งหนึ่งสิ่งนี้พระองค์จะขาดไม่ได้เพราะจะต้องติดตัวไว้กับพระองค์เสมอเป็นของวิเศษที่มีอภินิหารมากนอกจากนี้หลวงปู่ได้ตระเตรียมสิ่งของไว้ให้คือแผ่นโลหะเป็นเงินหนักหนึ่งบาทนาคหนังหนึ่งบาททองคำหนักหนึ่งบาทรวมเป็นสามกษัตริย์สามารถแก้อาถรรพ์ต่างๆได้เมื่อลงตะกรุดแล้วเอาด้ายสายสิญจน์มาเสกแล้วควั่นร้อยผูกเอวหรือจะคล้องคอก็ได้ของสิ่งนี้แหละที่หลวงปู่ศุขตั้งใจทำถวายและกล่าวกับพระองค์อีกว่ารอเดี๋ยวเข้าที่บูชาก่อนจากนั้นหลวงปู่ก็เข้าห้องจุดธูปเทียนจนควันตลบมาถึงข้างนอกสักครู่หนึ่งจึงเรียกเสด็จในกรมเข้าไปในห้องครู่ใหญ่ทั้งสองก็เดินออกมาจากห้องในมือของหลวงปู่ศุขถือเหล็กกับแผ่นโลหะและด้ายควันสีขาวอีกมือหนึ่งถือเทียนเล่มโตนำเสด็จในกรมลงจากกุฏิจางวางถึกและทหารคนสนิทรีบก้าวตามออกไปด้วยจนถึงศาลาน้ำหน้าวัดหลวงปู่จึงพูดว่าพระองค์รออยู่ที่นี่เดี๋ยวอาตมาจะระเบิดน้ำลงไปทำตะกรุดที่กลางแม่น้ำเดี๋ยวนี้กรมหลวงชุมพรไม่ได้ตรัสตอบแต่ประการใดคงยืนนิ่งอยู่ที่ศาลาพร้อมด้วยเหล่าทหารคนสนิทส่วนหลวงปู่ศุขก็หันตัวก้าวเดินลงบันไดท่าน้ำมีเทียนเล่มใหญ่จุดไฟลุกโชติช่วงตัวท่านค่อยๆจมหายไปในน้ำ ในที่สุดทุกคนเฝ้ามองด้วยใจระทึกเพราะเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนักน้อยคนจะมีโอกาสเช่นนี้หลายคนเฝ้าจับจ้องท้องน้ำอย่างใจจดใจจ่อท่ามกลางสายน้ำที่ไหลวกวนไปมานานเกือบหนึ่งชั่วโมงหลวงปู่จึงเดินขึ้นมาที่บันไดศาลาท่าน้ำเทียนยังสว่างเหลือเพียงคืบกว่าๆผ้าสบงจีวรหาได้เปียกน้ำอะไรมากมายแค่เพียงหมาดๆหลวงปู่ขึ้นมาแล้วก็มุ่งสู่กุฏิทันทีแต่ก็ไม่ลืมหันมาสั่งเสด็จในกรมให้ไปกุฏิพร้อมกันเมื่อเดินไปถึงและเข้าห้องบูชาหลวงปู่เอาเทียนที่เหลือปักไว้บนโต๊ะหมู่บูชาจึงได้นั่งลงหลวงปู่ศุขส่งตะกรุดสามกษัตริย์ให้เสด็จในกรมพลางว่า เก็บไว้ให้ดีไปไหนมาไหนก็ให้เอาติดตัวไปด้วย พระองค์ทรงกราบแล้วรับเอาตะกรุดจากหลวงปู่พลางตรัสถามว่าท่านอาจารย์ตะกรุดนี้มีข้อห้ามอะไรหรือไม่หลวงปู่บอกไม่มีห้ามอะไรทองคำตกอยู่ที่ไหนก็เป็นทองคำอยู่นั่นแหละจากนั้นหลวงปู่เอาพระเครื่ององค์เล็กดำๆมาแจกให้เหล่าทหารที่ตามเสด็จพร้อมกับประพรมน้ำมนต์ให้ทั่วหน้าจนเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีพระองค์จึงได้มาลงเรือและเสด็จกลับตะกรุดสามกษัตริย์นี้กรมหลวงชุมพรไม่เคยเอาออกห่างพระวรกายเลยเท่าที่ทราบมาตะกรุดดอกนี้ตกอยู่ที่หม่อมเจ้ารังสิยากรเนื่องจากก่อนที่เสด็จในกรมจะสิ้นพระชนม์พระองค์ทรงหยิบตะกรุดสามกษัตริย์ดอกนี้ออกจากคาดเอวมอบให้กับหม่อมของท่านทรงรับสั่งว่า เอาเก็บไว้ให้เจ้าตุ่น เจ้าตุ่นนี้คือหม่อมเจ้ารังสิยากรโอรสพระองค์โปรดของเสด็จในกรมในช่วงสมัยมหาสงครามเอเชียบูรพาเสด็จในกรมสิ้นพระชนม์แล้วหม่อมเจ้ารังสิยากรประทับอยู่ใกล้วัดคอกหมูคลองบางหลวงฝั่งธนบุรีวันนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีฝูงบินฝ่ายสัมพันธมิตรส่องป้อมบินมาทิ้งระเบิดฐานทัพญี่ปุ่นเครื่องบินสีน้ำเงินสะท้อนแสงอาทิตย์วับวาวเต็มท้องฟ้าหม่อมเจ้ารังสิยากรแหงนหน้ามองฝูงบินที่บินผ่านไปพร้อมกับพูดกับนายทหารผู้หนึ่งที่ยืนมองดูเครื่องบินด้วยกันนี่เครื่องบิน บี ยี่สิบเจ็ด ฉับพลันนั้นก็ได้ยินเสียงลูกระเบิดที่ลงถล่มทางปากคลองตลาดเทเวศสนั่นหวั่นไหวนายทหารผู้นั้นทำความเคารพก่อนจะถามหม่อมเจ้ารังสิยากรว่าฝ่าบาทไม่กลัวลูกระเบิดหรือหม่อมเจ้ารังสิยากรได้ฟังก็ควักเอาตะกรุดขึ้นจากกระเป๋าเสื้อชูให้ดูแล้วพูดว่าจะต้องกลัวอะไรนี่เสด็จพ่อให้ของดีไว้ใช่แล้วเป็นตะกรุดสามกษัตริย์ที่หลวงปู่ศุขทำถวายกรมหลวงชุมพรนั่นเอง